ตอนนี้กำลังจะรอเปิดตัวนะครับผม ฟ้ามันนี่สุดงามเพียงพี่น้อง ใครได้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ พี่แม่ทุกคนนะครับผมตอนนี้อีหลาน้อยอาการดีขึ้นแล้วนะครับผม กำลังจะขึ้นเปิดตัวนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับอร่อยมากเลยเด้อครับพี่น้อง ดีขึ้นยังคะ ดีขึ้นยังคะ สู้ๆนะคนสวยครับผมวันนี้สุดอีหลาน้อยสีแดงครับพี่น้อง ย่อมใจอีหลาหลายๆสู้ๆด้วยอีหลาแม่นครับผมอีหลาน้อยเก่งแห้งครับพี่น้อง เป็นกำลังใจนะลูกครับผมคิดถึงพอดีอีหลาน้อยมาแล้วเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับผม อีหลาหน่อยเกียงแห้งครับพี่น้องอาการดีขึ้นแล้วขึ้นห้านก็พอเลยครับผมมันนี่
โมเมนต์ผู้สาว
กำลังจะขึ้นห้านครับพี่น้องอีหลามาแล้วเด้อครับ
ใครอยู่ครับเนี่ย ใครอยู่ยี่แม่สิ คือรอแต่ลา คือรอคนที่ถูกทลา ผมอยากก่อนสิลงรถเมื่อหัน ผมอยากพี่น้องน้องสองของว่าหนาเรื่องที่บอกที่ในเฟซ ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณความรักความเมตตาคุณรางวัลน้ำใจนะครับจากพี่น้องนะครับหลวงพ่ออวยพรครับให้พี่น้องได้ขึ้นกลับไปเป็นลอยๆละลานทองและพี่น้องได้ความเจ็บทุกข์หายใจสิ่งนี้ครับมีความสุขทุกมือทุกเว้นนะครับนั่นไหลน้องทองไหลมากคิดสิ่งใดสมดังปรารถนาสุขกุศลนะสาธุ ครับ ช่วงนี้ครับก็เป็นการมาเสียแล้วนะครับเรื่องภาพพี่น้องมาพบกับลูกสาวนกพงศกรครับนักเอกอายุ11
อีหลาใกล้ขึ้นห้านนะครับพี่น้อง
ขวบครับในนามข่องนักเอกน้อยเสียงตะสะออนหลายน้องอ๊ะอายสกุณาพรกับซิงเกิลแรกในชื่อั
นี อีพ่อเพื่อนเปิดตัวเพื่อนเราครับผม ไปแล้วคร บ
หลานยอครับ
เรากำลังเดินไปข้างเวทีนะครับ กำลังพาพี่น้องไปข้างเวทีเด้อครับผมมื่อนี้อีหลาหน่อยเก่งแห้งครับพี่น้องขึ้นห้านได้แล้วเด้อ นี่เดี๋ยวบังลากำลังไปครับ
ผู้เป็นพ่อพาตัวทาง สอนเขียนอ่านเบิ่งแยงพาโกพา โบ
ผม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมอีหลาหน่อยเก่งแห้งครับพี่น้องขึ้นห้านได้แล้วเด้อ